พี่เอเปิดใจตอบคำถามเคยชอบเด็กปั้นตัวเองไหม ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งนักปั้นมือทองที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับเอ ศุภชัย และล่าสุดไปเปิดใจให้สัมภาษณ์ในรายการแฉถึงการผันตัวมาเป็นนักปั้นมือทองว่าจุดเริ่มต้นมาจากการอยากเข้าสู่วงการแต่เด็ก จนได้มาเป็นตัวประกอบและกลายเป็นนักปั้นซุปตาแถวหน้า ซึ่งในรายการก็ได้มีคำถามที่คาดว่าหลายคนน่าจะอยากรู้คือ เคยชอบเด็กปั้นตัวเองไหม งานนี้เอ ศุภชัยขอตอบชัดๆเลยว่าการจะเอามาปั้นทุกคนเราต้องชอบก่อน แต่เราก็มีขอบเขตของตัวเองในการชอบ ไม่เคยมีชอบแบบเชิงชู้สาว คือเวลาเรามีความรักเป็นตัวเดินทาง แต่เรามีขอบเขตของความรักเรานะ เวลาเราใช้ความรักนำทาง เราก็จะรู้ว่าคนจะรักเขาเพราะอะไร อย่างเช่น พี่รักพี่มดดำ พี่ก็จะรู้ว่าพี่มดดำเวลาพูดเป็นคนน่ารักมีเสน่ห์ เราก็ต้องทำให้พี่มดดำได้พูด ทำให้คนได้เห็นมุมที่น่ารักน่าเอ็นดู ทุกคนก็เหมือนกัน เหมือนพี่เวียร์อย่างนี้ค่ะ ที่ทั้งหล่อและร้องเพลงเพราะ เราก็ทำให้ทุกคนได้เห็นความสามารถในการร้องเพลง เพราะแต่ละคนไม่เหมือนกัน ก่อนจะเผยถึงสาเหตุที่ผันตัวมาเป็นผู้จัดละครและไม่อยากปั้นดาราแล้วหรอ ซึ่งเอ ศุภชัยเผยว่าเหมือนกับมันเหนื่อยแล้ว พี่เออยู่ตรงนี้ ยี่สิบห้า ปีเต็มๆ แล้วเหมือนสภาวะจิตใจเราบางทีมันไม่ทนต่อความเจ็บช้ำในบางเรื่อง เราก็เลยอยากมีความสุขแล้ว อยากใช้เงินที่เราหามา แล้วก็อยากทำประโยชน์ให้กับสังคม ส่วนใครที่อยากติดตามความน่ารักของเอ ศุภชัย สามารถติดตามได้ทาง ไอ จี แอท เอ อันเดอร์สกอร์ ศุภชัย หนึ่ง กันได้เลย